เปิดตัวหรือเปล่า เบสควงหนุ่มคนดัง ยินดีงานแต่งเมย์พิชญ์นาฏคู่นี้ยังไง เบสรักวนี ควงแพทริก ยูทูบเบอร์หนุ่มหล่องานดี ร่วมยินดีงานแต่งเมย์พิชญ์นาฏไฮโซบิ๊กซึ่งงานนี้สาวเบสก็ได้ออกมาโพสต์คลิปบรรยากาศภายในงานแต่งของเมย์และไฮโซบิ๊กที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น โอบล้อมด้วยคนที่รักทั้งสองอย่างคับคั่ง พร้อมกับแนบข้อความของสาวเมย์ที่บอกว่า อยากบอกว่าพี่เชียร์คนที่ชื่อแพทริกนะ ชวนมางานด้วยก็ได้ และอีโมจิรูปหัวใจ ซึ่งเธอก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า ชวนมาแล้วนะคะพี่เมย์ดีใจด้วยนะคะพี่เมย์คนสวย ซึ่งนี่ก็ถือเป็นการออกงานคู่ครั้งแรก หลังจากที่เบสและแพทริกถูกจับตาความสัมพันธ์ และหลายคนเองก็เชียร์ให้ทั้งคู่ เป็นคู่รักกันจริงๆ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ